ワイルドキャノンバースト。
โอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ game Dragonball Legends นะสำหรับวันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับทางด้านของ Super Saiyan TRUNKS ครับก็ตัวละครนี้เป็นตัวละครแจกฟรีนะครับแล้วก็เป็นสาย support นะครับที่มี buff damage แล้วก็ล้าง buff ต่างๆให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับโดยจุดเด่นมันก็จะประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูความสามารถต่างๆครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับพอจะมาเป็น support ของทีม Future ตอนนี้ได้หรือไม่นะเรามาเริ่มกันที่การ์ดฟ้ากันก่อนเลยนะครับสำหรับการ์ดฟ้าเนี่ยก็จะมีความรุนแรงของการ์ดฟ้าแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ยกเลิกความสามารถนะครับ buff อัปเกรดของคู่ต่อสู้นะครับในส่วนนี้ก็ทำงาน สาม ครั้งต่อ หนึ่ง game นะครับมาต่อกันที่ทางด้านของ Special Skill นะครับก็หลังจากกดใช้งานก็จะทำการฟื้นฟูคินะครับ สี่สิบ หน่วยนะครับแล้วก็ฟื้นฟูเลือดให้กับเพื่อนร่วมทีม สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก damage นะครับการ์ดใบต่อไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะโดยไม่สามารถ stack ได้เนาะทางด้าน Main Ability ก็จะจั่วการ์ดเขียวขึ้นมือในใบถัดไปนะครับแล้วก็รีคิ ห้าสิบ หน่วยครับยกเลิกสถานะอาการผิดปกติให้กับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ลดเวลาเปลี่ยนตัวให้กับเพื่อนร่วมทีมลง ห้า วินาทีครับนอกจากนี้ยังลดความเร็วจั่วการ์ดหนึ่งเลเวลของศัตรูนะครับ ยี่สิบ วิทางด้านของ Unique Ability นะครับเมื่อการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นนะครับก็จะบวก damage เพิ่มขึ้นนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรับ damage น้อยลงนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีอัตราการรีคินะครับเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าตัวละครนี้นะครับถูกสลับกลับเข้าไปในทีมนะครับหรือว่าอยู่ในโหมด Standby นะครับจะสุ่มจั่วการ์ดขึ้นมือหนึ่งใบนะครับถ้าการ์ดบนมือเรามีสามใบหรือน้อยกว่านะครับทำการรีคิ ยี่สิบ หน่วยนะครับบวก damage เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า วิแล้วก็ลดความรุนแรงของ Strike Damage แล้วก็ Blast Damage คู่ต่อสู้ลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจากนี้นะครับถ้าในทีมเราเป็นแท็ก Future ครับแท็ก Event Exclusive แล้วก็ Vegeta Clan นะครับจะทำการยกเลิกครับสถานะอาการผิดปกติให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ครับโดยทำงาน สาม ครั้งต่อ หนึ่ง game นั่นเองนะครับโอเคเรามาต่อกันที่ Unique อ่า Ability ที่สองของ TRUNKS ครับในส่วนของ Unique ที่สองเนี่ยก็จะลดเวลาเปลี่ยนตัวลง สอง วินะครับก็คือตัวละครนี้จะเปลี่ยนตัวอยู่ที่ แปด วิแล้วก็ถ้าตัวละครนี้เข้ามาในสนามจะทำการรีคิ ยี่สิบ หน่วยบวก damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รับ damage น้อยลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดคีคู่ต่อสู้ลง ยี่สิบ หน่วยครับแล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับจะคิดตามจำนวนที่ TRUNKS ลงมาในสนามนะครับก็คือถ้าลงมา สอง ครั้งขึ้นไปเนี่ยจะลดอัตราการฟื้นฟูคิคู่ต่อสู้ลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วิแล้วก็ถ้าลงมาในสนามเนี่ยยอดรวม สาม ครั้งขึ้นไปจะบวก damage ให้กับทีมครับที่เป็นแท็ก Future ครับ Event Exclusive แล้วก็แท็ก Vegeta Clan นะครับนอกจากนี้นะครับในส่วนด้านล่างนะครับก็คือทุกครั้งที่ตัวละครนี้ใช้ Art Card ต่างๆจะทำการรีคินะครับห้าหน่วยนะครับแล้วก็บวก damage เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิแล้วก็บวกความเร็วจั่วการ์ดนะครับหนึ่งเลเวลเป็นเวลา สาม วิด้วยกันนะครับโอเคและนี่ก็คือความสามารถทั้งหมดครับของ Super Saiyan สองนะครับ TRUNKS นะ ลิ้นพันกันโอเคเดี๋ยวเรามาดูทางด้าน ทีมแล้วก็ Equipment ที่ผมเลือกใช้นะครับตอนนี้นะครับโอเคหน้าตาทีมก็จะเป็น Tag Future ล้วนครับ ส่วน Equipment นะครับด้วยที่ว่าตัวละครนี้เป็นสาย support ครับผมจะเน้นไปทางด้านการอยู่ในสนามให้ได้แล้วก็การทน damage ให้ได้นะเพื่อจะเอา buff damage ให้กับเพื่อนนะครับก็จะเป็น Equipment ที่บวกทางด้าน Max เอช พี แล้วก็ค่าป้องกันต่างๆนะครับอืม โอเคก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใน พี วี พี กันเลยดีกว่านะครับไป มาก็ผมจะเลือกเอา TRUNKS ลงมาเป็นตัวแรกนะครับเพื่อจะ สลับเลยนะ เอา buff ความสามารถในการลงสนามบ่อยนะครับทั้งหมดสามครั้งขึ้นไป เพื่อจะทำให้เพื่อนในทีมได้ damage เพิ่มขึ้น หน้าที่หลักๆมันก็จะประมาณนี้ครับเอามา buff damage ล้าง buff ผลเสียให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ
懺悔の時だ。
โอเคการ์ดเขียว สไตล์ไป คิโดนลดไป การ์ดฟ้าไม่ได้ ฟัน เต็มเต็ม ทั้ง regen เลือดขึ้นมาเล็กน้อยครับแต่ว่ายังมีสถานะ paralyze เขาจะติดหรือเปล่า อ้าวหายไปแล้ว โดนฟันมาก่อนครับ แล้วสลับทางด้านของ โลเซ อันตรา
懺悔の時だ。
สไตล์เข้ามาจังหวะนี้เจอ cover strike ของโลเซแล้วเราก็จำไว้ครับ TRUNKS สลับไปแล้วทั้งหมดสองครั้งนะ โดยที่ว่าการสลับต่อครั้งก็มี buff damage ครับเล็กน้อยให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยนะ ถ้ารวมๆก็จะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าสลับครบทั้งหมดสามครั้ง ก็ดีอยู่ โอเค เฮ้ย blast ไปครับ อีกทีหนึ่ง สลับกด main ครับลดเวลาเปลี่ยนตัวให้กับเพื่อนร่วมทีมนะ เน้นสลับบ่อยๆ ปรับ ตอนนี้เราก็ได้ buff damage ตามที่เราต้องการแล้วนะเพราะว่าสลับครบสามครั้ง ตึงๆไป กด main ability
戒めの罰を与えよう。
โอเคเขากดเหมือนกันครับ ยกเลิกการแพ้ธาตุปาไปหนึ่งดอก แล้วเลือกหลบ strike ไปหนึ่งที โอ้โหแรงมากปิดด้วย Legendary Finish มีทั้งดาบทั้งเคียว game นี้ รำดาบไปก่อน ปั๊บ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 แล้วเสกเคียวขึ้นมา
神の怒り、
ดึง
その身に刻め。
ฟันไปหนึ่งที โอ้มีกดออกเล็กน้อย โอเคครับ
素晴らしい力だ。
จี จี มาเจอทางด้านของ ไซยะทีมนะ game นี้ มา
人を超えた神の木。
เฮ้ย กาลิกันไม่โดน แท็บ โดนเขี่ยทิ้งมาครับ ซูเปอร์ไซยาโฟบาสมาจังหวะนี้สลับไปหนึ่งครั้ง เจอระหว่างสีเขียวกับสีม่วงแล้ว ultimate เอ้ยไม่ใช่ special move มา โอเคโดนไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว blast สวนไป โดนต่อย tap มาอีก สไตล์ไปครับ อือหือ อีกทีหนึ่ง สไตล์ไปอีกหนึ่งที ฮึบ ยังไงล่ะสลับพลังไปอีกหนึ่งทีครับ เล่นลูกสลับบ่อยหลบ สไตล์ไปโดนหลบได้แล้วการ์ดฟ้ามาจังหวะนี้ โบ๊ะเข้าให้ แล้วกดการ์ดเขียวเสกการ์ดฟ้าขึ้นมาอีกหนึ่งใบ โดนต่อยแท็บมาครับ เขาไม่มีเกณฑ์หลบแล้ว blast ไปครับเขากดการ์ดฟ้ามาจังหวะนี้เราเลือกหลบ สไตล์ไปเลย สลับครั้งที่สองนะเป็นลูกตุกติกของเจ้าตัวละครนี้ เน้นสลับ buff ให้เพื่อน blast ไปครับ blast ไปอีกหนึ่งที ก็จะคล้ายๆกับวาโดสนะครับวาโดสจะเป็นการสลับเพื่อ stat damage เพิ่มขึ้นทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือถ้าเราอยากได้ทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องสลับสี่ทีใช่ไหม แต่สลับตัวละครครั้งนี่สลับแค่สามครั้งก็ได้แล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย เยอะกว่าด้วยนะฮึบ แต่ว่ามันจะแลกกลับมาโดยที่การไม่ ได้เลือดจากการสวิชตัวนะครับแต่ว่าเป็นการกดการ์ดเขียวเพื่อเพิ่มเลือดให้กับเพื่อนร่วมทีมแทน ไม่เป็นไร สลับ Rising Rush ไปเลยนะครับทางตันละ บนมือมีแต่ Blast Art โอ้โหโดนเดาได้ ไม่เป็นไรครับ game เรานำเยอะมากหลบ ตายดิ เฮ้ย ล็อกหลบ เบจิต้ามาเบจิต้าแพ้สีเขียวนะฮะโอ้โหแต่ว่ากด Rising Rush ไปเลยจังหวะนี้ ถึงตายหรือเปล่า Element Factor ย้อนกลับ โอ้โหแล้วการ์ดฟ้ามาจังหวะนี้เหมือนไม่น่ารอดว่ะแรงเกิน ตายแน่ๆตายจริงโอ้โห ไม่เป็นไร
私をまた私
สองตัวก็ไหวอยู่ครับ
メハメ。
เรียบร้อยครับหนึ่งศพ ทำ damage ถึงกับเพื่อนร่วมทีมข้างล่างด้วย หลบ สไตล์ไปโดนหลบได้ โอเค เราจะไม่ทำการ cover ครับเพราะว่าถ้าเรา cover เบจิต้าจะจั่วการ์ดได้หนึ่งใบฟรีๆ โอเคจังหวะนี้เราสามารถเลือก cover ได้แล้ว แต่น่าจะหลุด combo โอ้ย อือหือเหนียวแน่น เหนียวแน่น หลุด combo แล้วครับ โอเค อ่ะ ไหนๆก็เจ้าของคลิปมาปิดบัญชีหน่อยแล้วกัน ปิดแต่ทองหลังพระ นายมาเอาหน้าหน่อย โอเคครับ จี จี อ่า เป็นทางด้านของ Android นะครับ เอาจัด มาเลย เฮ้ย เข้าทางผมนี่ผมรออยู่แล้วไง ดันออกไปแล้ว ขึ้นเต่าทำลายทีม เรียกว่าเป็นขึ้นเต่าทำลายมิตรภาพ เพราะว่าโดนกันทั่วหน้า อือหือ โอเค เอ้ย เหมือนผมจะไม่ได้รีวิวเจ้า สิบแปด แดงตัวนี้ โอเค ไว้มีโอกาสก่อน ตอนนี้เราบ้าฟิวเจอร์อยู่ ตัวเท่เยอะ ตัวเท่เยอะ สไตล์ไป เจอ สิบเจ็ด เอ้ย สิบแปด สิ บลัสไปหนึ่งทีครับ เก็บยูนิเกตก่อน ก่อนจะเปลี่ยนตัวออก เอ้ย เราสลับซ้อนได้นะ ปึ๊บปึ๊บ จั่วว่าอีกหนึ่งใบ โอเค เป็นการจั่วจากครั้งหลังจากสวิชตัวหนึ่งใบครับ ถ้าการ์ดบนมือต่ำกว่า เอ่อ สามใบเนาะ แล้วก็โลเซลงสนามเจอหน้าคู่ต่อสู้ก็จะได้อีกใบหนึ่ง ตะกี้เลยได้มาสองใบ เอ่อ สามใบเนาะ แล้วก็โลเซลงสนามเจอหน้าคู่ต่อสู้ก็จะได้อีกใบหนึ่ง ตะกี้เลยได้มาสองใบ เอ่อ สามใบเนาะ แล้วก็โลเซลงสนามเจอหน้าคู่ต่อสู้ก็จะได้อีกใบหนึ่ง ตะกี้เลยได้มาสองใบ เอ่อ สามใบเนาะ แล้วก็โลเซลงสนามเจอหน้าคู่ต่อสู้ก็จะได้อีกใบหนึ่ง ตะกี้เลยได้มาสองใบ นี่แน่ โอเคผม โอเค ผมกำลังจะลังเลเลยว่าผมน่าจะใช้การ์ดฟ้าก่อน เพราะว่าผมกลัวอีตัวนี้มันตัดการ์ดนะ แต่ว่าตะกี้นี้เขาสุ่มตัดผิดใบ การ์ดฟ้าเลยยังอยู่บนมือเรา บราสไปชน ปึ๊บ ขึ้นเต่ามาเราหลบ การ์ดเขียวหนึ่งจังหวะ จังหวะนี้บอกลาได้เลยครับ สาวแว่น นี่แน่ บราสชน เอาเกือบหลบไม่ทัน ดึบ สวย โอ้ยแรงมาก เจอเคียว สับ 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 แต่ว่าเจอสีม่วงเราก็สับไม่เป็นเหมือนกัน อึดมาก เอ่อ ผมขอเปลี่ยนตัวไหม การ์ดฟ้าก่อน อืม อยากเก็บทางด้านของ Ultimate Skill ไว้ก่อน ต่อที่ไป บราชนอีกแล้ว อีกใบหนึ่งล่ะ โอเค สไตล์ไป สวิชตัว โอ้โห ได้การ์ดมาอีกสองใบ เป็นการ combo กับตัวละครนี้ได้ดีอีกเช่นกัน โอเค กด Main Ability ครับ ไล่ลำ สลับทางด้านของ สิบเจ็ด มาแต่ว่าจะไม่ฟื้นนะครับ ทางด้านของเรามีความสามารถในการยกเลิกการเด้งเลือดของคู่ต่อสู้ หลับไปเลย ยังไงต่อ การ์ดเขียวดีครับ กระแทกเข้าไปเต็มเต็ม ตามไปสไตล์ต่อเนื่องครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ น่าจะตายแหละ เพราะว่าครั้งจริงๆ ลูกเล่นมันก็ไม่ใช่ตัว damage จ๋านะ แต่ว่าเป็นการ buff แล้วก็ ลดสถานะ debuff ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ดีนะ ตัวละครนี้ อืม หลักๆก็เอามาลงสนามให้เกินสามครั้ง แล้วก็เอาไว้รับ Rising Rush ก็น่าจะโอเคละ อ่ะ จี จี ครับ
未踏の高み。
へと至りつつある。